คอมเมนต์แฟนจีนเดือด หลังฟุตบอลไทยแซงหน้าจีนขึ้นท็อป 3 เอเชียครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เพื่อใช้ในการจัดสรรโควต้าสำหรับการแข่งขันฟุตบอลสโมสรระดับทวีป ฤดูกาล 2026/27 อย่างเป็นทางการ ปรากฏว่าประเทศไทยแซงจีนขึ้นท็อป 3 ของโซนเอเชียตะวันออก เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งนั่นส่งผลให้จีนถูกลดโควต้า ส่วนไทยได้โควต้า ACL เพิ่มอย่างเป็นทางการ คอมเมนต์แฟนจีนเดือด หลังฟุตบอลไทยแซงหน้าจีนขึ้นท็อป 3 เอเชียครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คอมเมนต์ที่ 1 สมาคมฟุตบอลจีนกำลังทำอะไรอยู่ เราจะถูกไทยแซงทั้งสโมสรและทีมชาติแล้ว คอมเมนต์ที่ 2 ฟุตบอลไทยกำลังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วเราล่ะ คอมเมนต์ที่ 3 สโมสรจีนต้องทบทวนตัวเอง เรากำลังสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน คอมเมนต์ที่ 4 สโมสรญี่ปุ่นยังคงแข็งแกร่งที่สุดในโซนตะวันออก ไทยก็กำลังพัฒนา แล้วพวกเราล่ะ คอมเมนต์ที่ 5 การเสียโควต้า ACL Elite เป็นสัญญาณเตือนสำหรับฟุตบอลจีน คอมเมนต์ที่ 6 การพัฒนาของลีกไทยเป็นไปอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ที่ 7 ลีกของเรามีเงิน แต่ทำไมถึงทำผลงานในเวทีเอเชียได้ไม่ดี คอมเมนต์ที่ 8 ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และไทยกำลังก้าวไปข้างหน้า แต่เรากำลังถอยหลัง คอมเมนต์ที่ 9 หวังว่าสโมสรของเราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดและพัฒนาความสามารถในการแข่งขัน คอมเมนต์ที่ 10 ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การลงทุนและการวางแผนของฟุตบอลไทยดีกว่าของเราอย่างชัดเจน คอมเมนต์ที่ 11 เราไม่สามารถพึ่งพาเงินเพียงอย่างเดียว แต่ต้องพึ่งความสามารถที่แท้จริง คอมเมนต์ที่ 12 ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง อนาคตอาจจะแพ้แม้แต่ทีมจากไทย
สะเทือนโซเชียล อาทิตย์เบิร์กโผล่เม้นสุดปั่น ชวนมิเกลสัน ร่วมทัพบุรีรัมย์หลังแข้งดังประกาศลาโอเดนเซ่ วงการฟุตบอลไทยสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อนิโคลัส มิเกลสัน ดาวเตะดีกรีทีมชาติไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว ประกาศแยกทางกับโอเดนเซ่ สโมสรดังในลีกสูงสุดเดนมาร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางความสนใจของแฟนบอลว่าสถานีต่อไปของเขาจะเป็นที่ใด แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น เพราะในโพสต์ดังกล่าว เจ้าแบ็กอาทิตย์เบิร์ก แนวรับคนสำคัญของแชมป์สรอกกล่าว บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ ชักชวนมิเกลสัน โดยข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจความและเต็มไปด้วยความปั่นสไตล์เจ้าตัว เชื้อเชิญให้มาค้าแข้งร่วมกันในถิ่นบุรีรัมย์งานนี้ทำเอาแฟนบอลไทย โดยเฉพาะสาวกปราสาทสายฟ้า ตาลุกวาว คอมเมนต์ดังกล่าวถูกแชร์และพูดถึงอย่างกว้างขวาง บ้างก็มองว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงดีลยักษ์ที่อาจเกิดขึ้น บ้างก็เชื่อว่าเป็นเพียงการหยอกล้อกันของเพื่อนนักเตะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของอาทิตย์เบิร์ก ได้จุดกระแสความตื่นเต้น และทำให้ชื่อของนิโคลัส มิเกลสัน กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกจับตามองอย่างหนัก ต้องรอติดตามกันต่อไป ว่าคอมเมนต์สุดปั่นนี้จะกลายเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงสีสันในโลกโซเชียล แต่ที่แน่ ๆ ตลาดนักเตะไทยลีกรอบต่อไปร้อนระอุแน่นอน
สะเทือนไทยลีก เชนแพตตินามา แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอินโด แลนดิ้งถึงไทยแล้วจ่อเปิดตัวซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาตามนัด เชนแพตตินามา แบ็กซ้ายเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินทางถึงประเทศไทยแล้ว ส่งสัญญาณชัดเจน เตรียมเป็นสมาชิกใหม่ของปราสาทสายฟ้า ผมมาแล้วครับ เสียงทักทายแรกที่แฟนบอลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรอคอย เชนแพตตินามาว่าที่แบ็กซ้ายคนใหม่ป้ายแดง ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อช่วงที่ผ่านมา ระบุวันเวลาถ้าทราบ หรือล่าสุด ท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายทีมที่หนาหู ดาวเตะลูกครึ่งอินโดนีเซียเนเธอร์แลนด์วัย 26 ปี เกิด 11 สิงหาคม 1998 ถูกคาดหมายว่าจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรแชมป์ไทยลีกโดยเร็วที่สุด ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอีกไม่ช้า เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลุยศึกในฤดูกาล 2025-26 ที่กำลังจะมาถึง การมาของแพตตินามาซึ่งมีคุณพ่อเป็นชาวอินโดนีเซีย และคุณแม่เป็นชาวดัตช์ถือเป็นการเสริมทัพที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ด้วยโปรไฟล์แนวรับสายบุก ผู้คร่ำหวอดในลีกยุโรป และเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติอินโดนีเซียยุคปัจจุบัน การันตีด้วยผลงานพาทีมเก่าคว้าถึง 4 แชมป์ในฤดูกาลล่าสุด ย่อมเข้ามาเติมเต็มความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้มีความดุดันและหลากหลายมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน แฟนบอลเตรียมยลโฉมแข้งใหม่รายนี้ได้เลย
บิ๊กเนตอบสื่อหลังถูกถามกำลังพูดคุยกับการท่าเรือในการย้ายนักเตะ เนวินชิดชอบ ประธานสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยกำลังพูดคุยกับการท่าเรือ FC ทีมคู่แข่งร่วมลีก ที่ต้องการจะมาดึงผู้เล่นของทีมไปใช้งานในฤดูกาลหน้า โดยยืนยันชัดเจนว่าบุรีรัมย์จะไม่ดึงผู้เล่นท่าเรือมาใช้งานอย่างแน่นอน หลังจบเกมที่บุรีรัมย์คว้าแชมป์ช้าง FA ครับเป็นสมัยที่ 7 ของสโมสร และเป็นแชมป์รายการที่ 3 ของทีมในฤดูกาลนี้ ด้วยการชนะเมืองทองยูไนเต็ดทีมคู่ปรับตลอดกาล 3-2 ในรอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมา ลุงเนก็ถูกสื่อถามถึงเรื่องดีลย้ายตัวผู้เล่นกับการท่าเรือ FC ว่า จริงๆ ไม่ได้มีการแลกตัวกันครับ แต่เป็นการยืมผู้เล่นของบุรีรัมย์ไปท่าเรือ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการพูดคุยกัน ผมไม่เอามาจากท่าเรือหรอก ลุงนีกล่าว สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมลุ้นแชมป์รายการที่ 4 ในฤดูกาลนี้ จะพบลำพูนวอริเออร์ ในศึกฟุตบอลรีโวครับ 2024/25 รอบชิงชนะเลิศ วันเสาร์ที่ 31 พค 68 เวลา 18:00 น ณ สนาม BG Stadium ถ่ายทอดสดทาง True บอลไทย 1
มิเกลสันโพสต์อำลา OB โอเดนเซ่หลังค้าแข้งมา 4 ปี แนวรับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์อำลาต้นสังกัดในเดนมาร์กหลังสิ้นสุดสัญญา นิโคลัส มิเกลสัน แบ็คขวาวัย 25 ปี โพสต์ข้อความอำลา พร้อมขอบคุณ OB โอเดนเซ่หลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีม โดยลูกโซ่ได้เผยว่า หลังจากสวมเสื้อลายทางมา 4 ปีแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะก้าวต่อไป แต่ก่อนที่ผมจะทำ ผมอยากจะกล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมทีม ทั้งในอดีตและปัจจุบัน พนักงาน นักกายภาพบำบัด และทุกคนรอบตัวที่ OB ผมอยากจะกล่าวขอบคุณแฟน ๆ ที่คุณยืนเคียงข้างทีมและผมไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข และความภักดีแบบนั้นหมายถึงโลกใบนี้ การเล่นให้กับ OB และเป็นตัวแทนของเมืองนี้ได้รับเกียรติอย่างแท้จริง และบางสิ่งบางอย่างที่ผมจะพกติดตัวไปเสมอ ผมตื่นเต้นกับบทต่อไป แต่ OB และโอเดนเซ่จะมีที่พิเศษในใจฉันเสมอ สำหรับนิโคลัส มิเกลสันได้ลงสนามนัดสุดท้ายให้กับ OB โอเดนเซ่เป็นที่เรียบร้อย ในเกมที่เปิดบ้านชนะเอสเบิร์ก FC 4-2 ในศึกฟุตบอลดิวิชั่น 1 เดนมาร์ก 2024 ถึง 25 รอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้น นัดที่ 32